Plus
ครับกลับมาช่วงสุดท้ายช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะผู้สื่อข่าวท้องถิ่นประจำจังหวัดขอนแก่นค่ะจะพาไปเที่ยวชมความสวยงามแล้วก็
ครับ ครับ
จิตรกรรมฝาผนังในสิมอีสานหรือว่าถ้าภาคกลางเราก็รู้จักกันในนามของโบสถ์นี่แหละโบสถ์ของวัดเนี่ยนะคะ
อืม เออ ครับ
บอกเล่าเรื่องราวหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาเองศิลปะวัฒนธรรมนะคะต้องบอกว่างานนี้แสดงความเป็นคนอีสานได้อย่างสมบูรณ์เลยทีเดียวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกัน
ครับ คอศิลปะไม่ควรพลาดนะครับแล้วเดี๋ยวเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ภาพจิตรกรรมฝาผนังหรือคนอีสานเรียกกันว่าฮูปแต้มที่ปราชญ์ชาวบ้านบ้านสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นได้ถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติและวรรณกรรมพื้นบ้านเรื่องพระเวสสันดรชาดกสังสินชัยที่ประกอบด้วยภาพเทพภาพบุคคลภาพนรกและสัตว์ตามความเชื่อของพุทธประวัติผ่านการบรรจงเขียนลงในผนังด้านนอกและด้านในของอุโบสถหรือสิมวัดชัยศรีแห่งนี้ด้วยสีฝุ่นวรรณเย็นที่ผสมขึ้นจากสมุนไพรพื้นบ้านทั้งสีครามสีเหลืองสีขาวสีเขียวสีน้ำตาลและสีดำสิมวัดชัยศรีแห่งนี้จัดเป็นหนึ่งใน13สิมหรืออุโบสถที่สำคัญของภาคอีสานในรูปแบบของสิมทึบพื้นบ้านที่สมบูรณ์แบบที่สุด โดยได้รับอิทธิพลจากช่างยวนก่อสร้างก่อนพุทธศักราช 2460 มีประตูและบันไดทางขึ้นด้านหน้าเพียงด้านเดียวก่ออิฐถือปูนผนังด้านข้างหน้าต่างมี3ช่องเป็นหน้าต่างจริง1ช่องผนังด้านหลังปิดทึบมีหน้าต่างหลอก3ช่องหลังคาทรงจั่วมีการต่อหลังคาปีกนกมีเสาไม้รองรับโดยตรงมีกำแพงแก้วก่ออิฐถือปูนเตี้ยล้อมรอบสิมภายในสิมยังคงล้อมรอบด้วยใบเสมาโบราณรวม8จุดปัจจุบันได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอย่างมากที่เดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามในวรรณกรรมพื้นบ้านที่แสดงถึงความเป็นคนอีสานได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
ถ้านักท่องเที่ยวที่ชอบลักษณะวัฒนธรรมโบราณ รุ่นหลังๆเนี่ยก็จะมีคนที่ชอบในลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่เรามาดูวิหารโบสถ์วิหารอะไร เราจะดูข้างในของโบสถ์วิหารนั้น ซึ่ง คนโบราณเขาตั้งใจที่จะทำอะไรออกมาสื่อให้พวกเรารุ่นหลังๆได้รับรู้นะคะ
ในปี 2558 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นได้กำหนดเส้นทางท่องเที่ยวเยือนสิมอีสานเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวตามรอยวิถีไทยสนองต่อนโยบายของรัฐบาลเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวของภาคอีสานให้กลับมาคึกคักอีกครั้งโดยชูจุดเด่นของการเป็นพื้นที่แหล่งเรียนรู้อู่อารยธรรมในรูปแบบของวรรณกรรมร่วมสมัยที่สามารถเที่ยวชมได้ตลอดทั้งปี
เราจะให้ขอนแก่นเป็นจุดเชื่อมโยงในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยววิถีไทย ซึ่งตอนนี้บริษัททัวร์ก็กำลังระดมเสนอขาย7โปรแกรมท่องเที่ยวเชื่อมโยง จะมีทั้งเชื่อมโยง จากบุรีรัมย์เข้ามาที่ขอนแก่นเชื่อมโยงจากอุดรเชื่อมโยงจากหนองคายแม้แต่เชื่อมโยงจากการไปเชื่อมโยงกับประเทศลาวและกลับมาเยือนขอนแก่นก็ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เมืองขอนแก่นกลายเป็นศูนย์กลางกระจายการท่องเที่ยว ในเรื่องของวิถีอีสาน อย่างชัดเจนครับ
จากสถิติข้อมูลจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ภาคอีสานในปีที่ผ่านมาไม่น้อยไปกว่าภูมิภาคต่างๆของไทยและในปีนี้ทางททท.ยังคงมั่นใจว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวในภาคอีสานมากถึง 27 ล้านคนซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากถึง 65,000 ล้านบาท อุโบสถหรือสิมวัดชัยศรีที่จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งใน 13 สิมที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กำหนดไว้ในเส้นทางท่องเที่ยวอีสานแหล่งเรียนรู้อู่อารยธรรมครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะเดินทางมาชมความสวยงามและเรียนรู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ชัดเจนที่สุดได้ที่วัดชัยศรีแห่งนี้ครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมไม่มาเรียกได้ว่าพลาดในการท่องเที่ยววิถีไทยในปีนี้เลยทีเดียวครับจักรพันธ์ นาธนุริส สปริงนิวรายงาน